อ่า นี่เลยค่ะสำหรับตอนเดียวนะคะ เอส ที ดี นะคะ กระบะตอนเดียว Next Gen นะคะ โฉม สองพันยี่สิบสาม นะคะ อันนี้คือเป็นโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะของ Ford นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะที่เราจะดูว่าเป็นโฉมใหม่เนี่ยก็คือดูที่ตาอ่าดวงตาไฟนะคะ จะเป็นไฟแบบ C-cam นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แต่คันนี้นะคะเราเปลี่ยนนะคะตาไฟให้นะคะทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราเปิดเป็นไฟปกตินะคะ ก็จะเป็นไฟ daytime แบบนี้นะคะ เป็นแสงสีขาวแบบนี้เลยค่ะ แต่ถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าไฟฉุกเฉินนะคะ ก็จะเป็นแสงสีส้มนะคะ กระพริบกระพริบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟ daytime running light นะคะ ซึ่งจะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะทำให้รถคันนี้เนี่ยสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเราแต่งเพิ่มเติมให้กับท่านลูกค้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฟสวยมากๆเลย เดี๋ยวตอนจบท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวนาจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าเวลาที่เป็นไฟแสงสีส้มเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะอ่าอันนี้คือเรื่องของไฟนะคะ แล้วต่อมานะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้านะคะ กระจังหน้านี่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพิเศษมากๆนะคะ เพราะว่าเป็นกระจังหน้าทรง ทรี ดี เลยนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ แต่ว่าเป็น ทรี ดี นะคะ ซึ่งจะไม่เหมือนกระจังหน้าทั่วๆไปนะคะ ให้ซูมเข้ามาชัดๆนิดนึงนะคะว่า มันจะมีมิติมากๆเลยนะคะ ซึ่งแบบเขาจะยื่นออกมานะคะ เป็น ทรี ดี เลยนะคะ ถ้าเราจะเห็นนะคะ คือจะเป็นแบบเหมือนแบบมีมิตินะคะเนี่ยค่ะ เป็น ทรี ดี นะคะ ยื่นออกมานะคะ มีมิติมากๆเลยนะคะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ลูกค้าก็เลือกสีดำนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับตัวรถนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ชุด ตัวของกันชนด้านหน้านะคะ ก็เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นชุดกันชนด้านหน้านะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ ไฟตัดหมอกก็ใส่ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดกันชนหน้านะคะ อันนี้คือใส่ให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะ ว่าด้านข้างเนี่ย เราแต่งอะไรบ้างนะคะ คันนี้นะคะเป็นตอนเดียว โฟร์ wheel แท้เลยนะคะ คันนี้เนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะก็จะมาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ แบบนี้เลยนะคะ จะมาพร้อมเซตของเขาเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ จะเป็นเซตของเขาเลยนะคะ พร้อมกับกันชนด้านหน้านะคะ แล้วก็มาดูที่ล้อแม็กนะคะ แม็กคันนี้นะคะจะเป็นแม็กลายหยดน้ำนะคะ ซึ่งเป็นแม็กที่เขาเรียกว่าเป็นเป็นตำนานเลยนะคะ ตำนานของลายหยดน้ำเลยนะคะ แล้วก็ยางนะคะจะเป็นยาง Monster เอ ที ทรี นะคะ ซึ่งจะเป็น Monster ที่เป็นซีรีส์สามแล้วนะคะ แล้วก็แม็กลายหยดน้ำนะคะแม็กคันนี้นะคะก็จะเป็นขอบสิบหกนะคะ แต่ว่าดูใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็ใส่ขอบสีเงินเข้าไปนะคะ ก็ทำให้ดูตัดกับสีดำนะคะ ซึ่งจะเท่มากๆเลยนะคะอ่าแล้วก็ ตัวนี้นะคะก็ ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะคะว่า ไฟเลี้ยวนะคะของอันนี้นะคะจะโชว์แบบไหนนะคะ สวยงามมากๆเหมือนกันนะคะ อ่าด้านข้างก็จะมีกระจกมองข้างนะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะเปลี่ยนบันไดให้ด้วยนะคะ บันไดนะคะก็จะเป็นบันไดของ Limitless นะคะ แบบนี้เลยค่ะ สีดำล้วนเลยนะคะ จะเข้ากับตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ แล้วก็ทนทานมากๆด้วยนะคะ อันนี้คือเราเปลี่ยนบันไดให้เลยนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะคะ ด้านนอกนะคะก็จะมีตัวนี้นะคะ เป็นเบ้ารองมือเปิดนะคะ แล้วก็มีกันสาดนะคะ ก็จะติดให้นะคะทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะอ่า ด้านในนะคะเราก็เปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้นะคะ แล้วก็เกียร์นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาหกสปีดนะคะ แล้วก็ถ้าเราจะดูนะคะก็คืออันนี้นะคะเบาะหนังเนี่ยเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังนะคะที่เราที่เราทำให้เดินด้ายตะเข็บคู่นะคะ สีแดงสีดำขอบขอบแดงนะคะ แล้วก็ โฟร์ wheel นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูชัดๆเลยนะคะว่าคันนี้เป็น โฟร์ wheel แท้ๆเลยนะคะ ก็คือดูที่จุดจุดนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ จะมี ทู เอช นะคะ โฟร์ เอช นะคะ แล้วก็ โฟร์ แอล ตรงนี้นะคะ คือจะเป็นในเรื่องของ โฟร์ wheel นะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราขับขี่ปกติก็เป็น ทู เอช นะคะ ถ้าฝนตกถนนลื่นนะคะ ก็จะใช้ โฟร์ เอช นะคะ แต่ถ้าเราไปทางวิบากนะคะ เราก็หมุนมาที่ โฟร์ แอล นะคะ แต่ก่อนที่จะเข้า โฟร์ แอล นะคะ เราต้อง โฟร์ Low เนี่ยนะคะ เราจะต้องเข้าเกียร์ว่างก่อนนะคะ ถึงจะเข้าตัว โฟร์ Low ได้นะคะ แบบนี้เนาะ อ่า อันนี้คือเป็น โฟร์ wheel แท้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะมีหน้าจอ Ford Pass นะคะ ซึ่งมาพร้อมกับ Next Gen นะคะ ทุกรุ่นเลยนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอใหญ่แบบนี้ทุกรุ่นเลยนะคะ ตอนเดียวก็มีหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ แล้วก็ เรายังติดกล้องนะคะ บันทึกหน้าหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ กุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ เป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะก็จะมีกระจกนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ เห็นไหมคะ เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่เลยนะคะ กระจกไฟฟ้าระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ต้องบอกเลยว่าอุปกรณ์นะคะ ครบครันมากๆเลยค่ะ แล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้าด้วยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เลยของ Ford นะคะ จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ เวลาเราเปิด เติมน้ำมันนะคะ เราต้องกดปุ่มนี้นะคะ ปลดล็อกฝาถังน้ำมันนะคะ อ่าถ้าเราล็อกก็คือกดตรงนี้นะคะ กระจกก็เป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ทั้งคู่หน้าเลยนะคะ อ่า แล้วก็เราก็ยังมี ถุงลมนิรภัยนะคะ คู่หน้าเป็นมาตรฐานนะคะ แล้วก็พวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะของ Ford นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าจะแปรผันตามน้ำหนักการขับขี่นะคะ แล้วก็พร้อมกับมีปุ่มมัลติฟังก์ชันนะคะ ที่พวงมาลัยนะคะ อันนี้คือกระบะตอนเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็เป็นตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ เห็นไหมคะ ออปชันนะคะ เหมือนตัวท็อปมากๆเลยนะคะ อ่าด้านในนะคะก็จะเห็นชัดๆนะคะว่าเราเปลี่ยนเบาะหนังให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมีกล่องอ่ เก็บของนะคะ เก็บสัมภาระนะคะ แล้วก็พร้อมกับที่ชาร์จแบตด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ตอนเดียวนะคะ ก็จะมีตัวที่เป็นตัวนี้นะคะ เอาเราสามารถเอ่อเอาไว้ติดนะคะ ตัวที่เป็น roll bar ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องเจาะรถเลยนะคะ ถ้าเป็นรุ่น Next Gen รุ่นใหม่นะคะ เขาก็จะมีทำตัวนี้มาให้นะคะทำให้เนี่ยเราสามารถเปิดนะคะ แล้วก็ไม่ต้องเจาะตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ใส่ roll bar ได้เลยนะคะสำหรับที่ roll bar ที่ตรงรุ่นของเขาเลยนะคะ เราก็มาพร้อมกับ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่เกี่ยวสัมภาระนะคะ เห็นไหมคะเป็นเหล็กนะคะ ทั้งหมดเลยทั้งสองด้านเลยนะคะ ตัวนี้เป็นที่เกี่ยวสัมภาระนะคะ อันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับตอนเดียวถ้าใครอยากจะเอาไว้ใช้งานนะคะ เหมาะมากๆเลยนะคะแล้วยิ่งเป็น โฟร์ wheel ด้วยนะคะ ก็ยิ่งเหมาะเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เห็นไฟสวยๆไหม อันนี้เราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะคะ ไฟนะคะก็จะเป็นเหมือนไฟตัวท็อปเลยนะคะ ก็จะมีไฟแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็พร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ส่วนกันชนท้ายนะคะ ก็จะเป็นกันชนท้ายของ Delta นะคะ เป็น โฟร์ wheel เลยนะคะ เป็นของ Delta นะคะ รุ่น โฟร์ wheel นะคะ สี่คูณสี่ นะคะ พร้อมกับห่วงลากรถนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นลากเรือนะคะ อันนี้คือแน่นมากๆ แข็งแรงมากๆนะคะ ตัวนี้ไม่ใช่ถูกๆเลยนะคะ อันนี้คือแพงมากด้วยนะคะ เพราะว่าแบบแน่นมากเลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าทำเอาไว้ลากรถลากเรือนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็เป็นกันชนเหล็กนะคะ เราเปลี่ยนให้นะคะ เป็นของ Delta นะคะ โฟร์ wheel นะคะ อันนี้คือเป็นเป็น กันชนเหล็กเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้อ่าก็จะเป็น โฟร์ wheel นี่นะคะ เป็นอักษรนะคะ โฟร์ wheel แท้ๆเลยนะคะ อ่าส่วนสัญลักษณ์นะคะ Ranger นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่น Next Gen เนี่ยเขาก็จะปั๊มนะคะไปที่ตัวรถเลยนะคะคำว่า Ranger นะคะ ก็จะปั๊มประทับไปที่ตัวรถเลยนะคะ อ่าแล้วก็เราอยากจะโชว์นะคะ ด้านนี้นิดนึง อ่าด้านท้ายนะคะ ท้ายกระบะนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ ตรงนี้ก็จะมีช่องนะคะที่เราสามารถเอาไว้เก็บสัมภาระได้นะคะ แล้วก็เป็นไม้บรรทัดนะคะ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ จะเห็นว่าเป็นแบบเป็นขีดไม้บรรทัดนะคะ เป็นเป็นเซนๆเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เหมาะสำหรับงานช่างมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ เราจะเห็นเป็นเซนๆเลยแบบนี้นะคะ อันนี้คือเหมาะสำหรับงานช่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็เรารู้อยู่แล้วว่าตอนเดียวเนี่ยเราซื้อไปอาอาจจะแบบไปขนสัมภาระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็แล้วก็สำหรับเหมาะสำหรับงานช่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เราก็ทำให้พร้อมสำหรับการใช้งานจริงๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ แล้วก็เติมน้ำมันดีเซลปกตินะคะ แล้วก็อ๋อช่วงล่างนะคะ โช้คกับแชสซีนะคะ จะตอนนี้นะคะเราเปลี่ยนนะคะมาอยู่ อ่า ตัวตัว ตัวแชสซีนะคะอ่าโช้คจะอยู่นอกแชสซีนะคะ จะทำให้การขับขี่เนี่ยนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้ช่วงล่างเนี่ยอ่าเราบังคับได้อ่า ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การขับขี่เนี่ยก็จะนุ่มนวลมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าอ่านี่ไงคะสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะ ด้านข้าง ไฟด้านข้างจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนไฟด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะเห็นนะคะว่าจากแสงสีขาวนะคะที่ จากแสงสีขาวนะคะที่เรา เปิดไว้ตอนต้นรายการนะคะ แต่พอเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ หรือว่าไฟฉุกเฉินนะคะ จากแสงสีขาวก็จะเปลี่ยนเป็นแสงสีส้มแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คือรุ่นตอนเดียว โฟร์ wheel นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นที่ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะคะ แล้วก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับการใช้งานนะคะ หรือว่าซื้อไปใช้งานนะคะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ครบครันมากๆเลยนะคะ ทั้ง กระจกไฟฟ้านะคะ แล้วก็ กระจกนะคะปรับไฟฟ้าถุงลมนิรภัยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีแรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เป็น โฟร์ wheel แท้ๆเลยด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ สีดำคันนี้ก็เตรียมพร้อมที่จะส่งมอบแล้วนะคะ แล้วก็ชุดแต่งนะคะก็เท่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนกันชนด้านหน้านะคะ ให้ทั้งหมดเลยนะคะ กระจังหน้าก็เปลี่ยนนะคะ ไฟก็เปลี่ยนนะคะ แล้วก็กันชนหน้านะคะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะคะ กันชนหน้ากระจังหน้าก็จะเป็นแบบ ทรี ดี ด้วยนะคะ ซึ่งไม่เหมือนคันอื่นแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ ขอฝากกระบะตอนเดียว โฟร์ wheel ไว้สักนิดนึงนะคะ เผื่อใครอยากจะเอาไว้ใช้งานนะคะ ราคาไม่แรงนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่าออปชันเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนสนใจ Ford ทุกรุ่นเลยนะคะ ทั้งตอนเดียวแคปนะคะ หรือว่า สี่ ประตูนะคะ ก็ติดต่อแนนเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ แปด สอง นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะแนนมีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แนนให้แนนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าแนนจะรีวิวรถรุ่นไหนนะคะ แล้วก็มีชุดแต่งแบบไหนบ้างนะคะสำหรับรุ่นใหม่แบบนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าชุดแต่งนะคะมาเร็วมากๆเลยนะคะ เพราะว่า Next Gen นะคะเพิ่งจะออกมาไม่กี่เดือนเองนะคะ ชุดแต่งก็มารอแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนนก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย